เชิญพบกับรายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่คุณเลือกได้กับ The Choice Thailand เลือกได้ให้เดท พิธีกรของเราทั้งสองคน ชาคริตแย้มนามและพัสกรพลบูรณ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่ทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง แล้ววันนี้สี่สาว The Choice ของเรา โอ้โห
เดี๋ยว
ในฝันทั้งนั้น
พูดว่าสี่สาวแสดงว่าข้างหลังนี่หนุ่มๆเป็นกูรุตเลยเหรอ
ก็ ชายบ้าง ฉิงบ้าง
เฮ้ย มาเอาแปลกๆมาอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้ อันนั้นเขาก็จัดมา มันไม่ได้อยู่ในส่วนของเรา
เฮ้ยแต่เฟิร์นเห็นแล้วดีๆทั้งนั้นเลยเพราะว่าวันนี้
ดีๆทั้งนั้นเลย
The Choice สวยๆทั้งนั้นเลยเหมือนกัน
ใช่ผมอยู่โซนนี้ผมต้องดูแลโซน The Choice
โอเคโอเค
นะครับผมแน่นอนครับ The Choice คนแรกของเราวันนี้ครับน้องแก้มบุ๋ม ปรียาดา สิทธาไชยครับ
นางเอกสาวอารมณ์ดี ถ้าได้เดทกับเธอคนนี้ รับรอง happy ตลอดกาล เธอเป็นคนน่ารัก อารมณ์ขันและชอบทำงาน ก็แหมสวย perfect สักขนาดนั้น บอกเลยหนุ่มคนไหนเดินผ่าน ต้องหลงรักเธอจนหมดหัวใจ
ขอต้อนรับน้องแก้มบุ๋มครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ะ
น้องบุ๋มครับ
ค่ะ
เราเป็นผู้หญิงเนี่ยการที่เราแบบว่า
อะไรที่จิตใจเราจะเพรียกหาเงี้ยเหรอ
แบบผู้ชายคนนี้แหละที่เราจะต้องแบบว่าหันกลับไปมองเขาหรือในกรณีวันนี้โยกคันโยกแห่งรัก กลับมาดูเขาเนี่ยต้องมีเสียงแบบไหน
คือถ้าจะเป็นสเปคที่ชอบนี่คือ ถ้าเป็นหน้าตารูปร่างนี่คือ ถ้าไม่เป็นลูกครึ่งฝรั่งก็ต้องเป็นแบบคมๆไทยๆไปเลยค่ะ จะไม่ชอบแบบว่า
ชัดเจนนะ
ใช่จะไม่ชอบตี๋ๆขาวๆอย่างเงี้ยจะไม่ชอบค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราแบบ ไม่ได้เห็นหน้าเขาก่อนเสียงแบบไหนหรือว่าจังหวะแบบไหนคือแบบว่าที่มันจะทำ
เสียงแบบไหน ที่ทำให้เรารู้ว่าแบบเป็นคมๆไทยๆหรือว่าเป็นเค็มๆลูกครึ่ง
เข้ม
อ๋อเข้มๆ
น่าจะเสียงแบบบ้านๆอ่ะแบบไม่ต้องดัดแปลงไม่ต้องแบบประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องแบบเก๊กเสียงหล่อ
คือแบบว่า
ใช่ใช่ค่ะ
งั้นดูออก
มาแบบว่าเพลนๆเลยแบบไม่ต้องแบบมีจังหวะพูดที่มันเป็นพระเอกอะไรอย่างงี้
ใช่เลยค่ะ ไม่ต้องเลยค่ะ
เดี๋ยวดู
ไม่ต้องมี
มาหลายเพลงเลยอ่ะวันนี้
<laughs> นะอ้าวคนต่อไปครับผม
ใครคะ
คนนี้ก็นะไซส์เล็กกระทัดรัด
ไซส์เล็กกระทัดรัดคืออะไรเป็นคนตัวเล็กเหรอ
คือไม่สูงสักที <laughs> นะครับผม
ไม่สูงทีแปลว่าอยู่วงการมานานแล้ว
น้องน้ำหวาน พิมรา เจริญภักดีครับ
นักร้องสาวเสียงใสลุคดูอ่อนกว่าวัยไม่ว่าเธอทำอะไรก็เป็นที่สนใจของทุกคน รอยยิ้มของเธอเหมือนมีเวทมนต์ถ้าเผลอมองจนหลงกลหัวใจคงสับสนร้อนรนอยากอยู่กับเธอทุกราย
ขอต้อนรับน้องน้ำหวานครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นะเป็นวิธีการเปิดตัวน้องได้ดีมาก
พี่คิดเขาบอกว่า พี่ไม่โตสักที
ใช่ คือกำลังงงแบบ เอ๊ะ ตอนแรกมาดีเลย พี่คิดบอกไม่โตสักทีนี่แบบหืมตรงไหนไม่โต
หมายถึงว่าเราหน้าเด็กหรือเปล่า
หน้าเด็ก ค่ะ
ดีกว่า
สัญชาตญาณของการที่แบบว่าเราจะเลือกผู้ชายสักคนเป็นยังไงครับน้ำหวานครับ
เป็นคนชอบคนที่พูดจามีน้ำเสียงที่คล้ายๆแก้มบุ๋มอะคือชอบคนที่เป็นธรรมชาติ
สบายสบาย
ไม่ต้องแอป
สบายๆแล้วก็ตลกตลก
ขำขันขำขัน
ใช
ข้างหลัง่เนี่ยขำๆทั้งนั้น
ข้างหลังเนี่ย
ชอบขำ
มีทั้งขำขันมีทั้งขำโอ่งเลย
ๆจัดมาเลยแบบฮ
เฮ้ยไม่
นะครับ
า
ได้ด้วยขำขันขำโอ่ง
แต่ขำไม่ขันนี่ไม่รู้มีหรือเปล่า
ไม่น่าเล่น
ๆค่ะ
คนที่สาม
อ้าว คนที่สามครับผมคนนี้ก็รุ่นใหม่
เอาเป็นรุ่นใหม่แล้วนะ
ใช่แล้วครับผมของช่องนี้เอง
ของช่อง
โมโนนะเป็นช่องนี้ใช่แล้วครับผมน้องหนิม
รุ่นใหม่ช่องโมโน
คนึงพิมพ์ธนพิชากรครับ
นักร้องสาวแห่งบ้านหลังใหญ่ ขวัญใจหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ทุกคน แววตาของเธอช่างสดใสและดูซุกซน ความน่ารักก็มีมากจนเหลือล้น เธอขอแค่มีผู้ชายสักคนที่อบอุ่นและจริงใจก็เพียงพอ
ขอต้อนรับน้องหนิมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะฮะ
เขาเต้นสะบัดเลยนะเพลงลูกทุ่งเขานี่แบบว่าโอ้โหนี่เป็นไงลีลา
มีแต่คนนะฮะบอกว่าน้องหนิมเนี่ยเป็นน้องที่แบบว่าร้องเพลงได้น่ารักนะครับอย่างที่บอกจังหวะแต่คราวนี้เรื่องผู้ชายเป็นยังไง
เพลงลูกทุ่งด้วย ถามอย่างนี้มันเป็นยังไง
ทำไมอะไรที่ทำให้เราโยกคันโยกแข่งรักหันกลับมาไง
ผู้ชายแบบไหนสไตล์ไหน
เอาเป็นสไตล์ก่อนใช่ไหมคะ
สไตล์เลย
ชอบหุ่นค่ะ ชอบคนหุ่นดี
หุ่นดี
หุ่นดีกลิ่นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หุ่นดีเลยนะ
หุ่นดีแล้วก็กลิ่นดี
หุ่นดีกลิ่นดี
กลิ่นดี
ด้วย
นะฮะถ้างั้นเดี๋ยวพอผู้ชายขึ้นมาเราจะเอาพัดลมนะฮะมาเป่าจากทางด้านบ้านท้ายเข้าไปหาคุณ
มาโปรยกลิ่น โอ้โหเดี๋ยว
<laughs>
มีอยู่ตัวสองตัวที่ไม่น่าดมกลิ่นมากเลยข้างหลังอ่ะ
หมายถึง
คนสุดท้ายครับผมนี่ก็นักร้องเช่นเดียวกัน
นี่เราไม่ได้เจอเขานานมากเลยนะเราเป็นแฟนคลับโหวตเขาด้วย
นานมากนานๆจะไปเจอที่ จริงป่ะ
ตอนเขาประกวด
เสียตังค์ให้เขาไปเท่าไหร่ล่ะ
โอ้ยประมาณ6 บาท
ขอบใจนะครั้งละ
ครั้งละ6 บาท
แล้วเธอ กดไปกี่ครั้ง
โหวตเดียว
ขอบใจมากครับผม
ก็
น้องซีแนม สุนทรครับ
เราเป็นตั้งใจ
นักร้องสาวสุดแซ่บสุดฟิน ชีวิตของเธอชื่นชอบเรื่องกิน ไปเที่ยวไหนก็อิ่มจนปลิ้นตลอด แต่เห็นแบบนี้รูปร่างเธอก็เป๊ะจนหน้าฟัดหน้ากอด ยิ่งถ้าได้หอมแก้มสักฟอด รับรองต้องจอดหัวใจไว้ที่เธอทุกคน
ขอต้อนรับน้องซีแนมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ซีแนมครับผม
ค่ะ
สัญชาตญาณของการที่แบบเราจะเลือกผู้ชายหรือสนใจผู้ชายสักคนด้วยน้ำเสียงของเขาจะต้องเป็นยังไง
ไม่ใช้เสียงสองเนาะเอาเสียงธรรมดาก่อน
คือต้องแบบไม่มีไม่ประดิษฐ์
ทุกคน
ไม่ประดิษฐ์ไม่ประดิษฐ์แต่ว่าชอบแบบ
แสดงว่าเทสเขาคล้ายๆกันหมดเลยนะ
ใช
สุภาพสุภาพหน่อยขี้เล่นนิดๆ
แต่ว่าต้องเป็น่แบบเสียงแบบปกติ
สุภาพนี่ถึงกับต้องแบบยองยองปัสสาวะอะไรอย่างงี้เอาไหม
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่ต้องสุภาพขนาดนั้น
ขี้เล่นหน่อย ขี้เล่นหน่อยเต้นได้ก็ดี
สุภาพตุ่นงอนไม่เอา
แต่หลังๆเต็มเลยไอ้ยองยองปัสสาวะเนี่ยเต็มเลย
เต้นได้นี่ยิ่งดีเลยชอบเต้นได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เต้นได้ชอบผู้ชายเต้นๆใช่ไหม
นะครับอย่าลืม มี 45 วินาทีที่เขาจะออกมา present นะครับผม
วันนี้สาวสวยหมดเลย
และแต่ละทีมสามารถนะครับเลือกผู้ชายและเขาก็เลือกคุณได้เหมือนกันนะเข้าทีมทีมละ3คน
มีสิทธิ์จะเลือกได้
ถ้า sense มันใช่โยกมาเลย
แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะผลักไสไล่ส่งก็ได้นะ
แต่ไม่มีสิทธิ์ขโมยนะ
แล้วแต่ ไม่มีสิทธิ์ขโมยไม่ได้
เวอร์ชันนี้ไม่มีพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
เริ่มครับ ดูคนแรกของเราครับผม
เป็นใคร
เขาเป็นคุณหมอ
เฮ้ย
และว่าที่นักบิน
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนตกลงผู้ชายที่มัน perfect ที่อาชีพในฝันของผู้หญิงขนาดนี้มันมีใช่ไหม
เป็นหมอแล้วเป็นว่าที่เป็นได้เหรอสามารถเรียนพร้อมกันอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้แต่เขาชื่อคุณทอม
โอ้โหคุณทอม
สวัสดีครับผมชื่อทอมนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็มีบุคลิกที่เป็นหนุ่มสูง ตาโตคิ้วเข้มยิ้มเก่งแล้วก็น่ารักครับ ครับผมตอนนี้เนี่ยผมทำงานด้านการแพทย์แผนตะวันออกนะครับแล้วก็มีคลินิกเป็นของตัวเองแล้วก็ยังเป็น student pilot เพื่อ train ที่จะเป็นนักบินนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าเนี่ยผมจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายไปหมดแต่บางครั้งเนี่ยผมก็รู้สึกเหงาครับ อยากมีใครสักคนนะครับที่คอยมาแชร์
เฮ้ย
มาแล้
ชีวิตมาแชร์เรื่องราว
ว
แล้วก็
1 วินาที
มีโอกาสให้ผมได้รักได้คิดถึงนะครับ คนไข้ที่หมอต้องดูแลแต่คนที่ผมแคร์เนี่ยคือคุณนะครับ
โอ้โห โอ้โห
เชิญค่ะคุณหมอ
ครับผมขอบคุณคร
จัริงๆแล้วเนี่ย
บ
มันเป็นอาชีพที่เสี่ยงนะที่คุณจะไปเป็นคุณหมอและเป็นนักบินด้วยเพราะ
นักบินได้
ครับ
คุณจะไม่มีเวลาอยู่บ้านเลย
แล้วจะคบกันยังไงล่ะเนี่ย
ไม่ใช่ปัญหาเลยครับหมอเนี่ยเขาดูแลคนไข้แต่ผมเนี่ยดูแลคนที่ผมรักครับ
โอ้ เอาสิ
ฮะ
เอาสิก็พูดได้เนี่ยหันมา4 คนขนาดนี้
ใช่ตอนแรกหมอหน้าเจือนพอหันมาสี่คนแม้มั่นใจ
มา ซีแนมก่อนเลยเราดีกว่าอีก3สาวยังไงที่ทางคุณทอมต้องเลือกไปอยู่ทีมเรา
พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ช่วงนี้พี่ป่วยบ่อยๆ
เนอะ
ถ้าได้หมอมาอยู่เคียงข้างชีวิตพี่น่าจะสบายไปตลอดกาล
นี
อ้าว น้ำหวาน
คือจริงๆแล้วเนี่ยใน4คนนี้หวานน่าจะโตสุดใช่ไหมคะ
จะเรียกว่าตัวเองแก่สุด
ไม่โต
โต
แล้วก็ดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
อายุเยอะ
ไม่แค่โต
แค่โต
แค่โตเฉย
อะไรโตคะพี่หวาน
ไม่บอก
อ๋อ
แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะแบบว่า ดูแลได้นี่แล้วก็
ดูแลหมออีกทีนึงเหรอ
คือหมอเนี่ยทำงานใช่ไหม
ทำงานเยอะ
ก็ต้องการคนดูแลเหมือนกัน แล้วเราดูซีรีส์เกาหลีเยอะเรารู้วิธีดูแลหมอ
ใช่เพราะเวลาส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาคนที่ป่วยเนี่ยแล้วป่วยหนักสุดคือคุณหมอเองนะ
ถูกต้อง
แก้มบุ๋มคะ
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อมีเวลาคุณหมอค่ะ
น้องหนิมครับ
ทุกอย่างเพื่อมีเวลากับหมอ
โอ้โหแต่
สุดท้ายแล้ว
พอแค่นั้นแหละ
ยัง เขายังไม่ได้พูดเลย
คุณหมอคะคนชมคุณหมอเยอะแล้วอะแต่หนูขอ present ตัวเองแล้วกันนะคะ หนูอาจจะตัวเล็กอาจจะเตี้ยกว่าคนอื่นแต่ว่าถึงหนูจะเตี้ยหนูก็ทำให้หมอเพลียได้นะคะ
ดูที่เขาร้องเพลงก็ดูเรียบร้อยดีหรอก
คุณหมอรอเลือกได้แน่นอนคุณจะพาใครไปบินกับคุณ
ซีแนมหนิมน้ำหวานหรือว่าแก้มบุ๋มคะ
ใช้เวลาได้
ผมขอเลือก
เก่งจนจะแตกแล้วค่ะหมอ
คุณซีแนมแล้วกันครับ
คุณซีแนม
เชิญค่ะ
เดี๋ยว โอ้โห พร้อมครับเริ่ม เฟิร์นครับ
ค่ะ
นี่มันคือตำแหน่งใช่ไหม
ตำแหน่งอะไร
หนุ่มหน้าถอด
หน้าถอดคือแบบ
หน้าตลกอะ
อยากตลกเลยอะ
คุณอามตลกเสื้อไงคุณอาม
มาเคลียร์หน่อยสิหน้าตลกหรือหน้าถอด
สวัสดีครับชื่ออาร์มนะฮะเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่นะครับคิ้วเข้มตาโตแก้มป่องนะฮะ ปัจจุบันเป็นนายแบบครับผม ซึ่งความแซ่บของผมเนี่ยที่จะมาการันตีในวันนี้คือ เป็นหนึ่งใน100คนนะฮะที่ได้ถ่ายแบบหนุ่มหน้าถอดปี 2014 ครับ ซึ่งแน่นอนฮะผมเป็นหนึ่งใน100คนที่หน้าถอดที่สุดแต่วันนี้เนี่ยผมตัดสินใจแล้วว่าจะให้พวกคุณทั้ง4คนเนี่ยขึ้นมาถอดผมได้ ตรงไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ หรือจะให้ผม ถอดรอ คุณ แบบนี้ก็ได้ครับ รีบหันมาเลยครับโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่กอดฟรี ถอดฟรีตลอดชีพครับผม
เฟิร์น ถ้าพี่ถอดบ้างเฟิร์นจะหันมาไหม
เก็บ โอ้ยไม่เอาอ่ะ เมื่อก่อนก็ดีหรอกนี่เลิกกินเยอะพุงโลหมดแล้ว เก็บเสื้อให้นะคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเก็บเองก็ได้ครับ
นี่ไม่เป็นไรเก็บเองก็ได้ไปชิว
ครับ
นะ เข้าใจยังว่า เขามีตำแหน่งหนุ่มหน้าถอดด้วยเหรอ
มีฮะถ่ายหนังสือถ่ายแบบพี่
เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
อะไร
หิวอ่ะ
ไม่ก็แค่เดินไปเช็คของดู
ผ่านไหมฮะ
อะไรนะคะ
ผ่านไหมครับ
ผ่าน
อ่ะ
ไม่รู้แต่ผ่านมาทางพี่ได้นะ แต่ว่าไม่รู้แหละ4
ครับ
คนเนี่ยเขาเลือกเราหมดเลยโยกมาหาเราหมดเลย
คราวนี้เราต้องเลือกมาหนึ่งคน
แต่ก่อนอื่นให้เขา present ก่อนดีกว่าเขามี
ได้คุณหนิมมา
โอเคนะครับ
ดีอะไร
ก่อนเลย
เห็นพี่ถอดแล้วหนูก็อยากจะถอดด้วยอะค่ะ
โอเคครับ
ไม่ หมายถึงถอดใจให้พี่ไปเลย
อ๋อ
เอาไปเลย
เดี๋ยวถอดใจเนี่ยมันไม่ได้ถอดใจให้นะถอดใจมันต้องเสียสละออกมานะ
ไม่ใช่ ถอดหัวใจของเราให้เขาไปครอบครอง
อ๋อถอดหัวใจไปให้เขาเอาล่ะ
ใช่
ใครต่อดี
ต่อไป แก้มบุ๋มแล้วกันอยากฟังแก้มบุ๋มพูด
หุ่นดีอย่างเงี้ยแสดงว่าต้องออกกำลังกายบ่อย ก็เลยแบบว่าอยากจะให้ชวนพาไปออกกำลังกายบ้างอะค่ะ
ใช่ครับ อ๋อ
บอกแล้ว
ยินดีครับ
ข้างหลังเนี่ย
มีแผน
ไม่รู้สายผ่าอกนำหน้าทั้งนั้น
เดินนมเบียดกันแบบวับวับวับข้างหลังอะเต็มไปหมดเลย
อ้าวซีแนม
ในบรรดาสี่คนพี่ก็อาจจะดูไม่ค่อยโอเคสุดเนาะแต่พี่หันมาคนแรกอะ
อันนี้
ช่วงนี้อยาก fit and firm เลยอยากจะหาคนมาดูแลร่างกายพอดี
อันนี้อะไรพี่บอกอันนี้อะไร
อันนี้
เดี๋ยวเมื่อกี้พูดว่าอันนี้อันไหนอะอันไหน
<laughs> อันนี้เลือกยากครับ
อ๋ออันนี้เลือกยากนึกว่าจะให้ดูอันนี้
อันนี้เรียกยาก อ่ะ
บอกอันนี้
สุดท้ายแล้วเรา
พูดไม่ถูกเลยอ่ะคือหันมาโดนช็อตที่แบบพอดีเลยอ่ะลืมหมดเลยว่าจะพูดว่าอะไร
พอดี ดีนะเจอช็อตบนดีไม่เจอช็อตอันนี้
อ้าว
อันนั้นเลือดกำเดาไหลเลยนะ
อันนั้นอยู่ไม่ไหว
อันนั้นไม่ไหวนะเลือดกำเดาไหลเลย อยากได้เทรนเนอร์เหตุผลเดียวกันแล้วก็ปีนี้เนี่ยจริงๆคือตั้งใจว่าอยากจะแบบมีกล้ามบ้าง
อ๋อ
อยากมีโค้ชเท่ๆ
อยากมีกล้ามแบบนี้ไหมเอาแบบนี้เลยไหม
เอาแบบนี้เอาแบบนี้เลย
เดินยังไงอะ ฮะ
เดินเอาอย่าง
เดี๋ยวก่อนนะเอาแบบนี้เนี่ย
เอาแบบนี้
เราจะเป็นแบบนี้หรือว่าเราเอามานี่
เรา เอาแบบนี้
สองอย่าง
อ่ะ
อันนี้ก็เลือกได้เหมือนกันว่าอันเนี้ยจะเลือกอันไหน
มาตาเราแล้วล่ะ
มี4 อัน
คน
คน
ก็เลือกอัน
เลือก
อามจ๊ะ
ครับผม
หล่อจริงๆหุ่นดีจริงๆ อ่ะสี่ทีมสาวคนไหน
ไม่อยากที่หมู
อ่า ครับ แก้มบุ๋มแล้วครับ
ทีมแก้มบุ๋มค่ะ
ทีมแก้มบุ๋มครับเชิญเลยครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะ ลงมารับด้วยลงมารับด้วย
ถ้างั้นก่อนจะเปลี่ยนเบรก
ต่อ
อีกสักอันแล้วกัน
ต่อไปเราเห็นถอดเสื้อเหมือนกันอันนู้น
ไปเริ่มครับ
อันนี้ดี
อันนี้ดีงามนะ
คนต่อไปถอดจริงๆ
ต้องเอาดีๆมานะ
เขาเป็นนายแบบนักว่ายน้ำมืออาชีพ
โอ้ย
คุณนัทครับ
คุณนัท
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนัทครับ ผมเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ครับแนว dark tall and handsome ครับ ผมทำงานเป็นนายแบบครับ แล้วตอนนี้ แล้ว ผม ไม่ชอบครับก็หันมาสิครับ
หมดเวลา
เดี๋ยว
เอาผ้าปิดไว้เดี๋ยวคนจะมองอันนี้
นายแบบเนี่ยเข้าใจนะมันมีหลายแบบที่ดาช้างเขาก็มีแต่เดี๋ยวไอ้ว่ายน้ำนักว่ายน้ำมืออาชีพนี่มันส่วนไหน
เป็นส่วนลอยครับ ส่วนลอยน้ำ
แล้วถ้าทางปุ๊บคุณเป็นสเปคของหนึ่งสาวในนี้
ไม่ใช่เรียกว่านักว่ายน้ำเรียกว่ากระโดดน้ำแล้วไม่จม
เดี๋ยวสามคนนี้ที่หันมาเนี่ยมีคนไหนที่คุณคิดไว้ในใจ
มีไหม
มีครับมี
มีด้วยนะ
แก้มบุ๋มอะแก้มบุ๋มไม่ได้หันมาเสียใจไหม
เสียใจครับ
เอ้าแล้วสเปคคนไหนเดี๋ยวก่อน
ผมมีไว้ในใจของเราครับคนเดียว
มีไว้เนี่ยแล้วเขาหันมาไหม
หันมาครับ
หันมา
เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงในสเปคของเรา
ใช่ครับผม
แต่วันนี้เราหล่อเลือกได้มากแต่ก่อนจะเลือกเราให้เขา present ตัวเองกันดีกว่า
เพื่อจะเปลี่ยนใจได้
ว่าเขาขนาดไหน
แล้วเขาชอบเราไหม
ใครดีพี่แนมก่อน
อยากให้เขาเลือกไหมว่า
เอาฟังใครก่อนอยากฟังใครก่อน
เพราะคุณหล่อเลือกได้
ชีเนมหมดเลยครับ
ซีแนมซีแนม
เขาชื่อซีแนมคนบ้าเลยชื่อชีเนม
เดี๋ยว มีปุ่มกดกลับปะวะ
ไม่มี เดี๋ยว
ฮะ ไม่จะบอกเลยว่าเห็นแบบนี้นะถ้าผอมแล้วโคตรหล่อ ถ้ามาอยู่กับพี่พี่จะเทรนแป๊บเดียวผอมหล่อเลย
เฮ้ยกินข้าวที่ไหนวะเดี๋ยวไปกินด้วยอยากอ้วนแล้วค่อยผอมใหม่
ไม่ได้แต่เมื่อกี้บอกแล้วอยากได้ถอดเสื้อใช่ไหมล่ะ
พอดีเลย
นี่ไง
ช่วงนี้อยากไปเที่ยวหน้าหนาวอยากหาใครมากอดแบบอุ่นๆ
แล้วถ้าหิว คุณก็ไม่อดตาย
ไม่อดตาย
หลายชั้นชั้นแรกหันไปมันยังไม่รู้สึกอะไรเลย คุณหนิมครับ
อยากจะบอกว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีแฟนเป็นคนอ้วนเลยอะค่ะ
ยังจะเอาอีกเหรอ คือแบบบอกไม่ดีก็ได้ฉันไม่มีอะไรเลย
แล้วทำหน้าแบบ
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
มา น้ำหวาน
ยังไม่เคยมีแฟนเป็นคนอ้วนเลยพี่อาจจะเป็นคนแรก
น่ารักอะ
น้ำหวานครับ
หันมาคนแรกด้วย
คือจะบอกว่าคนนี้เราขอได้ไหม
นี่
เราชอบ เราตั้งแต่แรกเลยที่แบบจะมา The Choice อะคืออยากได้คนแบบนี้
คนแบบนี้เหรอ
แบบไหนแบบไหน
คนที่เป็นโรคเบาหวานแล้วความดัน
เขาก็ชอบดูแลไง
เราชอบมากเลยอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าคือเราอ่ะเป็นคนชอบแบบว่าเราชอบหมีบราวน์ในไลน์ใช่ไหม
ชอบเลยนะ
น้องใช่เลยอ่ะหมีบราวน์
สามสาว
หล่อเลือกได้
สวยทั้งนั้น เสียงดีทั้งนั้น
ถูกต้อง
ยังไงล่ะเรา
หล่อ
คิดนิดนึงต้องคิดไหมต้องคิดไหม
ต้องคิดต้อง
คิดต้องคิดต้องคิดได้
ใช่ คอนเซ็ปต์เลยหล่อเลือกได้
เลือกได้ค่ะ
เดี๋ยว
อะไร
มีใครเปลี่ยนใจไปจากคนที่เราเลือกไว้แล้วหรือยัง
ไม่มี
เอางี้ดีกว่าถ้าคุณเลือกใครคุณเดินลงไปพร้อมกับ เฮ้เฮ้เฮ้ เขา
โอเค
ตรงหน้าเขา
น้ำหวาน
หนึ่งสอง
ไปเดทกันไปเดทกัน เดี๋ยวไปส่งนะคะ บ๊ายบาย
ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ ว่าเวลาผู้ชายเนี่ยมาแห่ใส่แล้วผู้หญิงจะยินดีขนาดนี้
แล้วแถมเป็นสภาพนี้ด้วย
ภาพนี้ด้วย
เห็นไหมนี่ไงเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า
คุณน้ำหวานทีมคุณเต็มแล้วนะคะ
คนเดียวก็เต็มแล้ว
คนเดียวก็คือเต็มแล้ว
ก็มันไปคนเดียวมันก็แน่นพื้นที่
ฟินมากเลยอ่ะ
ฟินมาก
ฟินมาก
อ้าวผ่านไปแล้ว3หนุ่มนะครับผมเดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้ากับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เด็กค่ะ